สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ EP ที่ 199 นะคะ วันนี้มีพระมาให้รับชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมพระรายการที่ 1 กันนะคะ พระรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 3 นะคะ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 4 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่ 5 นะคะ ก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะจ๊ะ โอเคนะคะกับพระรายการที่5นะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ จะเป็น พระชินราชอินโดจีนนะจ๊ะ โอเคนะคะกับพระรายการที่6นะคะเป็นพระชินราชอินโดจีนนะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่7นะคะเป็น หลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะเป็นพระปิดตานะจ๊ะ โอเคนะคะกับพระรายการที่8นะคะเป็นพระปิดตานะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะจะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่9นะคะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะก็เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่10นะคะเป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินปี15นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่11นะคะเป็นหลวงพ่อเงินปี15นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่12นะคะเป็นพระปิดตาเมฆสิทธิ์นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะจะเป็นพระหลวงปู่บุญนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่13นะคะเป็นพระหลวงปู่บุญนะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะก็เป็นหลวงพ่อเงินปี15นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่14นะคะเป็นหลวงพ่อเงินปี15นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่15นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ เป็นพระปิดตาท้ายย่านนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่16นะคะ เป็นพระปิดตาท้ายย่านนะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะกับพระรายการที่17นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่18นะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่19นะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่20นะคะ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ หน้ากากทองนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีหน้ากากทองนะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงลงยานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงลงยานะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันลงยา เหรียญหลวงพ่อกันหน้ากากทองนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันหน้ากากทองนะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ลงยานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ลงยานะคะ โอเคนะคะ ก็พระก็รับชมทั้งหมด 25 รายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 6642241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 6642241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 199 จ้า